สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีเมนูดีๆมาฝาก คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้นะคะ ลำไส้ของเรานี่สกปรกนะคะ มีสิ่งสกปรกติดค้างเยอะทำให้เราอ้วนทำให้เราลงพุงและเป็นโรคต่างๆ มาดูสูตรนี้กันเลยค่ะ
ต่อไปนะคะ เตรียมมะละกอที่เราทำกับข้าวนะคะ อันนี้เราหั่นทำกับข้าวไปบ้างแล้วนะคะมะละกอนี้เตรียมมานะคะ ขนาดนี้ลูกนึงก็ประมาณ กำมือเกือบจะมิดแบบนี้นะคะเอามะละกอมาเลยค่ะเอาทั้งเปลือกเลยนะคะแต่ก่อนที่จะทำนี่เปลือกนี่ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แว่นมันหนานะคะหนาประมาณเซนครึ่งนะคะหนาประมาณเซนครึ่งเราใช้ทั้งหมด3แว่นนะคะใช้ทั้งหมด3แว่นค่ะ เม็ดตรงกลางเราไม่ใช้นะคะเอาเม็ดออก เขี่ยเขี่ยเอาเม็ดออกให้หมด มะละกอของเรานะคะหลังจากเอาเม็ดออกเรียบร้อยแบบแล้วนะคะต่อไปค่ะเตรียมหม้อ1ใบนะคะหั่นมะละกอ หั่นแบบนี้เลย ต่อไปนะคะใส่น้ำที่ใส่ลงไป 1,000 ml หรือว่าถ้าใช้แก้วน้ำตวงก็คือ4แก้วนะคะ ต่อไปค่ะใบเตยเตรียมมา2ใบนี่ใบมันเล็กนะคะใบมันเล็กก็ใช้2ใบล้างน้ำให้สะอาดแต่ถ้ามันเป็นใบเตยใบใหญ่นะคะใบใหญ่ก็ใบเดียวแต่นี่ใบมันเล็กค่ะเราใช้2ใบนะคะ เสร็จแล้วใบเตยล้างน้ำเสร็จแล้วตัดเป็นท่อนๆใส่ลงไปในนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนำมาตั้งไฟนะคะปิดฝาไว้ก่อนค่ะรอให้เดือด หลังจากตั้งไฟเดือดแล้วนะคะปล่อยให้เดือดทิ้งไว้แบบนี้นะคะปล่อยให้เดือด10นาทีค่ะเคี่ยวต่อไปเลยนะคะ10นาทีเวลาเคี่ยวทางที่ดีนะคะปิดฝาไว้ด้วยเพราะว่าเราต้องการให้สารอาหารต่างๆหรือว่าความร้อนต่างๆอยู่ในหม้อของเรานะคะตั้งและจับเวลาเลยค่ะ10นาที หลังจากเราต้มทิ้งไว้จนถึง10นาทีแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะแตงกวาแตงมะละกอก็จะเริ่มเหลืองๆใบเตยเราก็จะเริ่มเหลืองๆลักษณะแบบนี้นะคะปิดไฟได้เลยค่ะ ทิ้งไว้ให้คลายความร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะ เตรียมภาชนะมาลองนะคะ กรองค่ะ เวลากรองถ้าจะให้ดีนะคะ มีผ้าขาวบางสักผืนหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเทกรองเลย มันจะกลิ่นหอมใบเตยมากเลยนะคะ กลิ่นใบเตยจะหอม น้ำมันจะดูใสๆแบบนี้นะคะ บางคนไม่ใส่ใบเตย อาจจะใส่เก๊กฮวยแทนก็ได้ สามารถใส่เก๊กฮวยแทนก็ได้นะคะ เวลาเราทานนะคะ เราก็ใส่แก้วทานร้อนๆ อันนี้จิบแบบร้อนๆเลยนะคะ เราแนะนำให้ทานก่อนอาหารเช้าค่ะ การก่อนอาหารเช้าประมาณสักครึ่งชั่วโมงยิ่งดีนะคะ เพื่อที่จะได้ล้างลำไส้ให้สะอาดนะคะ เพราะว่ายางมะละกอนั้นมันมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ
ประโยชน์ของใบเตยช่วยปรับสมดุลของร่างกาย ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยลดความดันโลหิตสูงนะคะ ใช้เป็นยาขับปัสสาวะได้ที่สำคัญค่ะ ช่วยรักษาโรคเบาหวานหรือว่าลดน้ำตาลในเลือดได้นั่นเอง ประโยชน์ของมะละกอนะคะ มะละกอดิบทั้งเปลือกนำมาต้มนะคะ ต้มให้เดือดแล้วตักเอาเฉพาะน้ำมาดื่ม เพื่อเป็นการล้างลำไส้และล้างคราบไขมันในผนังลำไส้ได้ดีค่ะ และประโยชน์อีกหนึ่งอย่างของมะละกอนะคะ ในมะละกอดิบนั้นมีสารนะคะ มีชื่อว่าเพปซินนะคะ เพปซินนี้มีประโยชน์ต่อการในการช่วยย่อยอาหารประเภทโปรตีนและไขมัน ก็คือเมื่อร่างกายเรากินอาหารโปรตีนและไขมันเข้าไป ถ้าเรากินมะละกอดิบหรือว่าน้ำมะละกอดิบ สาร เพปซินนี้จะช่วยย่อยโปรตีนและไขมันได้ดีค่ะ ช่วยชะล้างลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ทำให้คราบไขมันต่างๆของเรานั้นหลุดออกมา ทำให้ร่างกายของเราหรือว่าลำไส้ของเรานั้นดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น หลังจากดูคลิปนี้ของเราแล้ว ใครที่ลักษณะว่าตัวเองอ้วน หรือว่าคิดว่าตัวเองมีไขมันในลำไส้เยอะ หรือว่าผนังลำไส้มีไขมันเกาะติดเยอะ ก็ต้มน้ำมะละกอนี้ดื่มวันละแก้ว2แก้วนะคะ ดื่มติดต่อกันเป็นเวลาสัก1อาทิตย์ ก็จะช่วยชะล้างไขมันที่ติดอยู่ในลำไส้เราได้ออกมาเยอะๆนะคะ ทำให้เรานั้นสุขภาพดีขึ้น จากที่อ้วนพุงใหญ่ๆก็พุงก็จะยุบนะคะ เพราะพุงเราด้านในที่ใหญ่ๆก็คือไขมันหรือว่าคราบไขมันที่สะสมอยู่ในลำไส้ใหญ่และลำไส้เล็กนั่นเองค่ะ ถ้าอยากให้เห็นผลเร็วๆนะคะ ดื่มก่อนอาหารเช้านะคะ 30 นาที และก็ก่อนนอนค่ะ แต่ที่สำคัญเป็นไม่ได้อยากให้ดื่มร้อนๆเหมือนชานะคะ ดื่มแบบชาค่ะ ถ้าทำไม่เยอะๆแบบเราใส่ขวดโหลไว้แบบนี้ เวลากินก็เทใส่ถ้วยกาแฟ แล้วก็ไปเวฟนิดนึงให้ร้อนๆ หรือบางคนอาจจะใส่หม้อนะคะ ต้มพอร้อนๆ แล้วก็มาดื่มแทนชา มันจะมีประสิทธิภาพในการล้างลำไส้ล้างไขมันได้ดีมากเลยนะคะ